ในบกกับนางเย็นสองผัวเมียเนี่ยมีฐานะยากจน มีลูกสองคนก็เป็นผู้ชายทั้งคู่ แล้วพอมีลูกมีเมียมันก็หายหน้าหายตาไปไม่มาหาเลย ในบกแกอาศัยที่ของญาติอยู่เป็นที่ของพี่สาวแก ส่วนที่ของนายบกที่พ่อแม่ยกให้ไร่กว่าๆเท่ากันกับพี่สาวนี่นายบกขายไปแล้ว ตั้งแต่ได้มาใหม่ๆ ขายได้ก็ไม่ได้ซื้อที่ใหม่ ทั้งที่พี่สาวบอกให้ซื้อที่ปลูกบ้านสักหลังหนึ่ง เอาแค่งานเดียวก็พอแต่แกไม่ซื้อ กลับขอปลูกเพิงอยู่ในที่ของพี่สาว ตัวพี่สาวก็ให้อยู่แต่ก็บอกว่าเดี๋ยววันข้างหน้าที่เนี่ยจะต้องยกให้ลูกสาวถึงวันนั้นก็ต้องแล้วแต่ลูกว่าจะให้นายบกอยู่ต่อหรือเปล่า นายบกก็บอกว่าฉันเป็นน้ามันแท้ๆเนี่ยมันจะใจดำไล่ได้ลงคอเชียวเหรอ พี่สาวก็เลยไม่ว่าอะไร นายบกก็อยู่มาก็ตัดฟืนเผาถ่านขายตามป่าตามดงสมัยก่อนนี่ก็เหมาหรือว่าถือฟืนกัน ไร่นึงไม่กี่ตัง แต่นายบกเนี่ยมีนิสัยขี้โกง ชอบตัดรุกล้ำที่เขาอยู่เรื่อย พอเจ้าของก็มาเห็นก็รีบขอโทษขอโพยบอกไม่ได้ตั้งใจ กะไม่ถูกว่าไอ้ที่ที่เหมาไว้น่ะมันถึงไหน คนสมัยก่อนเนี่ยเห็นเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็อภัยให้แก่กันเรื่อยมา ไม่ได้ทะเลาะด่าทอกันแต่อย่างใด มะม่วงกล้วยขนุนบ้านใครแก่พอจะกินได้พอตกกลางคืนในบกก็จะขโมยมากินอยู่เป็นประจำตัวแกไม่ได้ปลูกอะไร แต่ว่ามีผลไม้กินทั้งปี ฟักแฟงแตงกวาก็มีกินจนเหลือเฟือ บ้านอื่นเขาขุดหลุมที่เขาเรียกหลุมโจรเนี่ยดักปลาไว้ข้างหนองน้ำ ตีสองตีสามเจ้าของเขาก็จะไปเอามาทำกับข้าว ปรากฏว่าแกไปเอามาจนเหลือแต่ปลาตัวเล็กๆไว้ให้เจ้าของไม่กี่ตัว ที่บ้านในบกก็จะมีปลาตากแห้งไว้กินทั้งปี นานๆครั้งถึงจะแบ่งให้พี่สาวบ้างพี่สาวก็ไม่รู้ว่าในบกขโมยมา อยู่ต่อมาพี่สาวเกิดป่วยตาย งานศพผ่านไปได้เดือนกว่าๆพี่เขยกับ หลานสาวหลานเขยก็มาบอกนายบกบอกว่าจะเอาที่ขุดบ่อปลา แล้วจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ขาย ถ้าน้ายังอยู่แบบนี้มันก็จะมีเนื้อที่ไม่พอทำกิน นายบกโมโหก็บอกว่ากูเป็นน้ามึงนี่อีแวว มึงไม่นับถือกูเลยหรือยังไง พี่เขยของนายบกก็บอกว่าอ่ะแกก็อยู่มานานแล้ว ก็ควรจะขยับขยายได้แล้ว นายบกก็บอกว่าพี่ชัยไม่ต้องมาพูดเลยนี่มันที่พ่อแม่ของฉัน พี่มาแต่ตัวจะมาทำเป็นใหญ่กับฉันได้ไงอย่าดีกว่าพี่เงียบไปเลย พี่เขยก็เลยบอกว่า ไอ้ที่ทางเนี่ยพี่สาวเองเขาก็ยกให้ลูกแล้ว ข้าน่ะไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วก็แล้วแต่ลูกนายบกก็ว่าถ้าจะให้ย้ายก็เอาค่ารื้อถอนมาสัก 3-4 พัน หลานเขยก็บอกว่ามีแต่ลูกปืนกับขวานเท่านั้นนะเอาไหม ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะที่ของตัวก็ขายกินหมด ได้เงินมาก็นั่งกินนอนกินรอจนเงินหมดถึงได้ลุกมาทำงาน หลานสาวก็บอกว่าน้าหาที่อยู่ใหม่เถอะเช่าที่เขาอยู่ก็เดือนนึงไม่กี่บาทหรอก ที่เขาทิ้งรกร้างนะมีถมไป นายบกก็ว่าเช่าที่เขาอยู่เหรอ <laughs> พูดง่าย นี่เกิดกูทำกินไม่ไหวจะเอาเงินที่ไหนจ่ายอ่ะ หลานเขยก็บอกว่าอ้าวนั่นมันเรื่องของน้าแล้วแต่ยังไงน้าก็ต้องย้ายนายบกก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความขอความเป็นธรรม หลานเขยก็บอกน้าอย่ามาบ้าหน่อยเลย นี่มันที่ของเมียฉัน น้ามาอาศัยอยู่เนี่ยเจ้าของก็ต้องการพื้นที่ไว้ทำมาหากินในครัวเรือน น้าอย่าหัวหมอหน่อยเลยรีบไปหาที่อยู่ใหม่เหอะ นายบกกับนางเย็นก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้าของป่าฟืนชื่อตาม้วนเนี่ยแกเป็นคนใจดี ก็เลยร้องห่มร้องไห้ไปหาตาม้วน ไปบอกว่าหลานมันไล่ ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น เนี่ยพอแม่มันตายมันก็เล่นฉันกับเมียฉันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะฉันจะขอปลูกกระต๊อบในที่ของพี่ม้วนตรงใกล้ๆกับกอไผ่นั้นได้ไหมล่ะตรงนั้นน่ะพี่ม้วนก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วอีกอย่างก็อยู่ห่างจากบ้านพี่ม้วนมากโขอยู่ ตาม้วนก็หันไปถามเมียว่าไงมันสองคนก็น่าสงสารนะ เมียตาม้วนก็บอกว่าก็อยู่ได้แต่ว่าอีก 4-5 ปี เห็นลูกชายเขาว่าหลวงเขาจะตัดถนนผ่าน ถึงตอนนั้นน่ะมันก็จะให้เราย้ายบ้านไปอยู่กันที่นั่น ส่วนที่บ้านเก่านี่มันติดคลองก็จริงแต่อีกหน่อยเขาก็ไม่ได้ใช้เรือกันแล้วฉันก็จะให้พ่อบกกับแม่เย็นมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้แทนก็แล้วกันนะจะว่าไง นายบกก็บอกได้ ถึงเวลานั้นฉันจะรีบย้ายเลยจ้ะฉันกับเมียขอสาบานว่าจะไม่ลืมบุญคุณจะทำตามทุกอย่างถ้าผิดคำพูดนี่ขอให้ตายวันตายพรุ่งเลยจ้า ทั้งสองผัวเมียก้มลงกราบตาม้วนกับเมีย ตาม้วนก็บอกว่าไม้ที่ลูกมันรื้อจากโรงเคี่ยวตาลนะกองอยู่หลังบ้านเนี่ยจะเอาไปใช้ก็เอาเรือมาบรรทุกเอานะฉันให้หมดนั่นแหละ ลูกมันก็เป็นครูเป็นพยาบาลกันหมดแล้ว ฉันก็ไม่ได้เคี่ยวตาลแล้วแก่แล้วทำไม่ไหวเอาไปหมดนั่นแหละ นายบกก็ดีใจมาก พอได้ไม้มาก็ปลูกบ้านได้ใหญ่กว่าเดิม หลังคาก็ตัดจากมาเย็บกันเอง เพื่อนบ้านก็ว่าเอ๊ะปลูกใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ที่ของตัวเองสักหน่อยอะนายบกก็บอกว่าโอ้ได้ไม้มาเยอะก็ปลูกให้มันใหญ่หน่อย พี่ม้วนเขาไม่ว่าหรอก อีแววอีหลานระยำมันจะได้เห็นว่าคนอื่นเขายังมีน้ำใจมากกว่าตัวมัน นายบกก็ขอแรงจากเพื่อนบ้านเป็นสิบเลยมาช่วยปลูกบ้านหุงหาข้าวปลาเลี้ยงกันเป็นอันเรียบร้อย ตาม้วนเจ้าของนี่แกพายเรือมาดูแกก็บอกว่าบ้านมันกว้างขวางดีอากาศถ่ายเทดีอยู่กันสบาย ฉันก็ดีใจด้วยนะตาม้วนแกก็พูดอย่างคนใจดีมองโลกในแง่ดี อีกหลายปีต่อมาถนนก็ตัดผ่าน ลูกๆตาม้วนก็บอกว่าควรจะย้ายมาอยู่ติดถนนลูกชายคนกลางจะย้ายครอบครัวมาอยู่กับพ่อแม่ มีอะไรจะได้ดูแลกันรถราก็มีแล้วเวลาพ่อแม่เจ็บป่วยจะได้นั่งรถลูกไปโรงพยาบาลไม่ต้องขับเรือไปหาหมอ พ่อแม่ก็จะ70แล้ว ตาม้วนก็เลยมาบอกกับตาบกบอกว่า ให้ย้ายบ้านไปปลูกในที่บ้านเก่าของแก นายบกก็บอกว่าพี่ม้วนก็ปลูกใกล้ๆบ้านฉันก็ได้ที่นี่ยังเหลืออีกกว้าง ถนนมันตัดผ่านฉันก็จะได้ขายถ่านได้ง่ายไม่ต้องเอาใส่เรือไปส่งขึ้นรถ มีถนนหน้าบ้านรถมันก็เข้ามารับถึงที่ได้ ตาม้วนก็บอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่หน้าดินมันแคบไป ไปกว้างด้านหลังที่เป็นป่า ถ้ามีบ้านแกอีกหลังแล้วก็มีฟืนกองเกะกะนี่ลูกไม่ชอบอะ เฉพาะบ้านฉันมันก็หลังใหญ่มากแล้วเป็นเรือนไทยคู่นะ นายบกก็บอกว่าฉันขนฟืนไปไว้หลังบ้านก็ได้ หลุมถ่านมันก็อยู่หลังบ้าน ไอ้ที่กองฟืนไว้ข้างบ้านเนี่ย มันก็เพราะว่ามันตัดมาเยอะไปหน่อย ตาม้วนก็บอกว่ายังไงก็ต้องย้ายลูกมันสั่งมา นายบกก็บอกว่าลูกมันจะไม่ใหญ่กว่าพ่อได้ไงพี่ม้วนลูกมันต้องเชื่อพ่อสิ ตาม้วนก็ถอนใจที่นายบกกับนางเย็นนี่ดื้อดึงไม่ทำตามคำพูดที่เคยสัญญากันไว้ ตาม้วนก็เลยกลับไปไม่พูดอะไรต่อ ตาบกเห็นตาม้วนไปแล้วก็หัวเราะเรื่องอะไรกูจะย้ายให้โง่ กูก็อยากอยู่ติดถนนเหมือนกัน พอถึงวันอาทิตย์ตาม้วนมาพร้อมกับลูกชายสองคน ลูกชายก็มาบอกให้ตาบกย้ายบ้านจัดการเตรียมรื้อถอนเลยเพราะว่าพ่อจะมาปลูกบ้านเร็วๆนี้ นายบกก็บอกว่ารื้อถอนมันก็ต้องเสียค่าจ้าง แล้วเดี๋ยวเนี้ยบ้านมันก็ใหญ่โตถ้าจะให้ย้ายก็ ขอค่ารื้อถอนสัก 5,000 ลูกชายตาม้วนก็บอกว่าอะไรกันที่ก็ที่ของพ่อฉันอยู่ก็อยู่ฟรียังจะเอาค่ารื้อถอนอีกมันไม่เกินไปหน่อยเหรอมันเนรคุณชัดๆเนี่ย ในการสนทนากันก็มีบ้านใกล้เรือนเคียงมายืนฟัง เขาก็บอกว่าในบกเนี่ยคบไม่ได้ ตาม้วนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ 5,000 เดี๋ยวไปเอาที่บ้านไม่ได้พกเงินมามากขนาดนั้น แต่ถ้าได้เงินแล้วก็ไม่ต้องมาเห็นหน้ากันอีกนะ แล้วไอ้เรื่องฟืนนี่ก็จะไปหาถือเจ้าอื่นแล้วก็ไม่ต้องไปอยู่ในที่ฉันอีกอะ ลูกชายก็บอกว่าจะไปให้เงินเขาทำไมพ่อ ตาม้วนก็บอกว่าให้ให้ไปเถอะจะได้ไปพ้นๆจากเรา คนไม่รักษาคำพูดเลี้ยงไว้ก็แค่นั้น ลูกชายคนโตก็เลยหยิบเงินในกระเป๋าให้บอกว่าฉันมีอยู่ 4,000 เอาไปแค่นี้พอ ในบกก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปเอาที่บ้านก็ได้พี่ม้วนเขาบอกเขาจะให้ 5,000 ตาม้วนก็เลยควักให้อีก 1,000 ก็เป็นอันว่าจบกัน เพื่อนบ้านก็บอกว่าตาบกแกไม่ต้องมาจ้างฉันรื้อบ้านให้นะฉันไม่เอาหรอก ในบกก็บอกว่ากูรื้อเองก็ได้พรุ่งนี้เช้าจะรื้อเลยมีเงินแล้วไปหาที่อื่นอยู่ก็ได้ เอียนเดี๋ยวเอ็งไปตลาดซื้อเป็ดพะโล้กินสักตัวฉลองความรวยเว้ย นางเย็นก็บอกว่าฉันขอซื้อสร้อยสักบาทนะตอนนั้นทองบาทละ400ไม่รวมค่ากำเนิด พอตกบ่ายนางเย็นก็กลับมาจากตลาดของกินนี่เต็มมือเลยเป็ดตัวใหญ่พร้อมสร้อยคอจัดแจง ตั้งสำรับกับข้าวกินกับเป็ดพะโล้อย่างอร็ดอร่อย นายบกก็หัวเราะไปกินไปอย่างมุมมามแม่อร่อยจริงๆเว้ยไม่ได้กินมานานแล้ว เป็ดที่ซื้อจากเงินไอ้ม้วนนี่มันอร่อยจริงๆ กินได้สักพัก นายบกก็หงายหลังชักดิ้นชักงอตาเขียว นางเย็นก็ตกใจถามว่าเป็นอะไรไปอะพี่ นายบกตอบไม่ได้แล้วดิ้นตาเหลือกนางเย็นเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าเป็ดติดคอแน่ๆเลยเพราะในบกเนี่ย กัดกินเป็ดเปล่าๆอยู่ก็ร้องเรียกให้คนช่วยกว่าจะมีคนมาดูกว่าจะพาไปหาหมอในบกก็ขาดใจตาย ต่างก็ว่าเป็นเพราะในบกนี่ไม่รู้จักบุญคุณคน ตาม้วนกับเมียรู้ข่าวก็ว่าเป็นเพราะในบกนี่ไม่รักษาคำพูด สาบานว่าจะไม่ผิดคำพูดถ้าผิดคำพูดขอให้ตายวันตายพรุ่ง ได้เงินไปยังไม่ทันข้ามวันก็ต้องมาตายเพราะเป็ดติดคอ เวรกรรมมันสนองทันตาเห็นจริงๆ แต่ทั้งตาม้วนกับเมียก็อดที่จะไปงานศพไม่ได้ไปเป็นเจ้าภาพสวดให้อีก3 คืน นี่แหละคนจิตใจดีไม่ถือโทษโกรธคนถ่อยคนชั่ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ คุณสุพัฒน์บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเล่าให้ฟังบอกว่า ป้าชอยเนี่ยเป็นป้าแท้ๆของแกเอง สามีป้าชอยชื่อลุงพันธ์มีอาชีพหลักทำนา อาชีพรองก็ช่างไม้แล้วก็ว่างก็วางข่ายจับนกกระจาบนกกระจอกที่ลงมากินข้าวหรือว่าจับแมลงในท้องนา ตัวคุณสุพัฒน์เองยังโดนใช้ให้ไปช่วยปลดตาข่ายเอานกที่ติดออกมาใส่กรง กรงนี่เตรียมมาไป ได้วันหนึ่งก็หลายสิบตัวบางวัน100 กว่าตัว เสร็จแล้วแกก็เอาส่งไปให้ลูกสาวที่กรุงเทพทำนกกระจาบทอดส่งขายให้กับพ่อค้าทั่วไปซึ่งในสมัยเด็กๆเนี่ย คุณสุพัฒน์ก็รับจำได้แค่นั้นเนี่ย จนกระทั่งคุณสุพัฒน์เป็นหนุ่มมาเรียนต่อในกรุงเทพ ก็มาพักที่บ้านพี่เล็ก พี่เล็กนี่แกเป็นลูกสาวป้าช้อยลุงพันธ์ที่ว่าจับนกกระจอกนี่แหละ บ้านแกอยู่ซอยวัดใหญ่ศรีสุพรรณย่านฝั่งธน พี่เล็กนี่ได้สามีทำงานช่างพิมพ์ของโรงพิมพ์บางบอน ชื่อพี่สุเทพพี่สุเทพนี่แกเป็นคนเจ้าชู้ ตัวพี่เล็กที่ว่าเนี่ย เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆบางๆน่ารักอายุ28ปี ตอนที่คุณสุพัฒน์มาอยู่ด้วยก็ให้ช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดในบ้าน บ้านแกก็มีทั้งขนนกขี้นก ตลอดจนล้างชาม ของใช้ในการทอดนกกระจาบนี่แหละ แล้วคุณสุพัฒน์ก็ได้เห็นวิธีฆ่านกของพี่เล็ก สาวตัวบางร่างน้อยน่ารักแต่ว่าใจเหี้ยมเหลือเกิน เธอจะจับนกตัวเล็กนิดเดียวนี่เอาหัวฟาดกับพื้นโป๊กโป๊กโป๊ก ฟาดทีเดียวนกก็ตายแล้วเสร็จแล้วแกก็โยนกองไม่ว่าจะเป็นนกกระจาบนกกระจอกวันหนึ่งกองใหญ่ๆบางทีเป็นพันตัวเลย เพราะว่านอกจากจะได้มาจากทางบ้านที่สุพรรณ ที่พ่อเธอรวบรวมซื้อจากชาวบ้าน เธอยังรับซื้อทั่วไปจากชาวบ้านที่เอาแหดักนกตามตรอกซอกซอยทั่วทั้งกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง พี่เล็กทำอาชีพนี้มานานกว่า10 ปีตั้งแต่ยังสาวรุ่น แต่ก่อนนี้แค่หาบเร่ขายนกทอดกระเทียมพริกไทยไปตามที่ต่างๆ ขายตามงานวัดงานวาตามตลาดนัดทั่วไปวันหนึ่งก็อย่างมากก็แค่100-200 ตัวเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้วันๆแกฆ่านกเป็นพันๆตัวต่อวัน ซึ่งมาตอนหลังนี้มีพวกกรรมกรก่อสร้างในซอยนะมาขอซื้อเลือดนกไปผสมเหล้าขาว บอกว่าเป็นยาชูกำลัง พี่เล็กก็เลยเปลี่ยนมาเชือดคอนกแล้วก็เอาเลือดใส่ขวดเหล้าขาว ที่ผสมกันคือเลือดนก2 ใน 10 ส่วนของเหล้า ดูแล้วมันก็น่าเวทนาพวกนกมากกว่าเก่ามาก คนนิยมกินแบบบ้านี่เคยบอกกับคุณสุวัฒน์บอกว่านกมันตัวนิดเดียวก็จริงแต่กำลังมันมากนะ เห็นมามันใช้ปีกบินได้สูงซ้ำยังบินเร็ว นี่แหละความเชื่อเพื่ออยากจะสะสมบาปสะสมกรรมทำพาสปอร์ตไปนรกกันนะ คุณสุพัฒน์คิดแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ไปออกความเห็นเพราะกลัวเจ็บตัว เสร็จแล้วคุณสุพัฒน์ก็มีหน้าที่พิเศษเพิ่มขึ้นก็คือ วันไหนถ้ากลับมาจากโรงเรียนไวหน่อยหรือว่าวันหยุดก็จะโดนสั่งให้ถอนขนนกระหว่างที่พี่เล็กก็เตรียมเครื่องปรุงหมัก ตอนหลังมานี้มีผู้นิยมกินนกทอดกันมากเหลือเกินมีคนมารับไปขายหลายเจ้า มียี่ห้อ ชื่อนกทอดนี่นะยี่ห้อคุณลำไยตามชื่อนักร้องแล้วก็เพลงดัง ทั้งการรับซื้อนกก็กระจายไปหลายจังหวัดทยอยส่งกันมาวันหนึ่งหลายหลายเที่ยว พี่เล็กนี่รับทรัพย์ได้กำไรวันหนึ่งหลายพันบาท แบบนี้ก็สบายพี่เทพสามีเธอไปเพราะว่าเขาชอบเที่ยวชอบมั่วนักร้อง พี่เล็กก็ไม่ว่าอะไรในเมื่อตัวเธอเองก็ไม่มีเวลาเอาใจใส่สามีสักเท่าไหร่ ในเมื่อเป็นแบบนี้คนเป็นสามีก็คงไม่มีความสุขในบ้านสักเท่าไหร่ เพราะเอาแต่ฆ่านกทำนกกันทั้งวัน ก็เลยเที่ยวแล้วก็ไปมีเมียน้อยไปค้างบ้านเมียน้อยเลยหลายๆวันกลับมาบ้านสักที เพราะว่าลูกกับพี่เล็กก็ไม่มีด้วยกัน หลังจากที่คุณสุวัฒน์มาอยู่ไม่กี่เดือน พี่เล็กรับคนงานมาถอนขนนกและเชือดคอนกเอาเลือดกรอกขวดผสมเหล้าหลายคน ซึ่งมีผู้มาซื้อถึงบ้านแล้วก็มารับไปจำหน่ายเป็นรายได้เพิ่มให้พี่เล็กจนลืมสามีลืมหน้าที่แม่บ้านไปเลย คุณสุวัฒน์มาอยู่กรุงเทพเรียนรามปี2ก็ได้ข่าวว่าลุงพันธ์พ่อของพี่เล็กเนี่ยป่วยเป็นอัมพาตเพราะว่าหกล้มหัวไป ฟาดขอนไม้ตอนปลดข่ายนกที่ ดักที่ทุ่งนาเนี่ย พี่เล็กก็เลยต้องวางงานขึ้นไปดูแลพ่อแล้วก็ปล่อยให้ลูกน้องช่วยทำหน้าที่แทน โดยนี้มีคุณสุวัฒน์เนี่ยช่วยในเรื่องการเก็บเงินทำบัญชีลูกค้า พี่เล็กก็ต้องเดินทางไปสุพรรณบ่อยมากโดยขับรถปิกอัพไปเองบางทีก็ไปเช้าเย็นกลับบางทีก็อยู่ 2-3 วัน โทรศัพท์มาสั่งงานกับคุณสุวัฒน์ อยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำ 3-4 เดือนลุงพันธ์ถึงได้เสียชีวิต หลังงานทำศพลุงพันธ์เรียบร้อย ก็ดูพี่เล็กโทรมไปมากเพราะว่าขับรถไปกลับเฝ้าดูแลพ่อไม่หยุดหย่อนทั้งยังต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานศพพ่อทุกคืน ถึงแม้ว่าเธอจะโหดร้ายกับสัตว์แต่นั่นเป็นอาชีพ ปกติแล้วพี่เล็กจะใจดีมีความกตัญญูต่อพ่อแม่แต่ถึงจะอย่างนี้ก็เถอะบุญก็ส่วนบุญและกรรมก็ส่วนกรรม เมื่อกรรมตามทันนี่อะไรก็ช่วยไม่ได้อย่างเช่นลุงพันธ์พ่อแกจับนกมาให้ลูกสาวฟาด ฟาดเปรียงเปรียงเปรียงฟาดหัวแตกหัวแหลกหัวเหลว ตัวแกก็เลยต้องล้มไปหัวฟาดกับขอนไม้ต้องรับการทรมานนอนจมกองขี้กองเยี่ยวอยู่ตั้งหลายเดือนกระทั่งเจ้ากรรมนายเวรพอใจแล้วก็ให้ตายจบฉากกันไป มาหลังๆนี่พี่เล็กปล่อยให้ลูกน้องทำหน้าที่หลายอย่างแทน กลายเป็นว่าลูกน้องพวกนี้รวมหัวกันหักหลัง ให้ราคาสูงกว่ารับซื้อนกจากผู้ที่นำมาส่งแล้วเอาไปทำเองหาขาส่งกันเองตัดราคาทุกอย่างกิจการพี่เล็กก็แย่ลงซื้อนกมากักไว้แล้วก็ตายขาดทุนไปก็เยอะ บางวันทอดนกแล้วก็ไม่มีพ่อค้ามารับ คุณสุวัฒน์นี่นั่งกินนกเล่นวันหนึ่งเป็นร้อยตัวเลยนะ เก็บไว้ทอดซ้ำวันรุ่งขึ้นมันก็ไม่น่ากินก็ต้องทิ้งให้หมาให้แมวอยู่ตลอด เมื่อการค้านกทอดทำให้กลุ้มใจอีกทั้งพี่เทพสามีตอนหลังมานี่เล่นหายไปเลยไม่กลับเข้าบ้านมาหลายเดือน สร้างความเครียดหนักกับพี่เล็กเป็นทวีคูณ เธอก็หันมากินเหล้าดับกลุ้มกระทั่งติดเหล้าก็เป็นเหล้าขาวแหละที่ซื้อมาตุนไว้เป็นลังๆที่บ้านนะสำหรับมาผสมเลือดนกกันแหละ ยิ่งติดเหล้านี่ข้าวปลาก็ไม่ค่อยกิน ซ้ำแกเป็นคนตัวเล็กก็เลยกลายเป็นความน่าเกลียดใครมองก็เห็นเธอน่ากลัวเชียวแก้มตอบตาลึกขอบตาเขียวร่างกายเหมือนหนังหุ้มกระดูกเมาทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตอนนั้นคุณสุวัฒน์เหลือปีสุดท้ายต้องรีบเรียนให้จบไม่มีเวลามาดูแลเธอมากนักแล้วก็วันที่กรรมตามทันก็มาถึง วันนั้นพี่เล็กนะไปเมาแถวสี่แยกบ้านแขก คุณสุวัฒน์กลับมาบ้านตอน 6 โมงเย็นก็ไม่เจอ แล้วก็ไม่ค่อยห่วงแล้วเหมือน เพราะว่าความเคยชินอะที่เธอมักจะกินเหล้าบางทีหลับข้างถนนก็ มีบ่อยด้วยดีแต่ว่ามีคนรู้จักเขามาเห็นแล้วก็ มาตามคุณสุวัฒน์ไปหามกลับมานอนบ้าน แต่ว่าวันนั้น 5 ทุ่มแล้วยังไม่มีวี่แววพี่เล็กเลย คุณสุวัฒน์จะปิดบ้านนอนก็ชักห่วงเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะไปตามได้ที่ไหน ระหว่างกำลังกลุ้มใจที่ห่วงพี่เล็กอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนวันนั้นรถตำรวจสายตรวจมาจอดที่หน้าบ้านแล้วบอกให้คุณสุวัฒน์ไปที่โรงพยาบาลศิริราชด่วนเพราะว่า พี่เล็กโดนกลุ่มคนร้ายตีหัวเพื่อเอาทรัพย์สินแล้วก็โทรศัพท์มือถือ อาการของเธอหนักมาก คุณสุวัฒน์ก็รีบไปที่โรงพยาบาลตามที่ตำรวจมาบอก แต่ว่าไม่ใช่ไปดูอาการอย่างที่คิดหรอกนะเพราะว่า เมื่อไปติดต่อประชาสัมพันธ์พยาบาลเขาก็พาไปยังเตียงเข็นที่มีร่างคนนอนเอาผ้าคลุมตั้งแต่ลำตัวไปปิดหน้าแล้ว คุณสุวัฒน์ในใจหายวาบเลยเพราะรู้ได้ทันทีว่าเธอเสียชีวิตแล้ว รีบไปเปิดหน้าดูก็เศร้าใจหมอบอกว่ากระโหลกแตกเสียชีวิตตั้งแต่ยังมาไม่ถึงโรงพยาบาลแล้ว คุณสุวัฒน์ก็รีบโทรติดต่อป้าช้อยแม่เธอเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกกระทั่งญาติญาติขนมาจากสุพรรณมากมาย 2-3 คันรถ แล้วก็ให้ป้าช้อยมาเซ็นรับศพกลับไปตั้งที่วัดในจังหวัดสุพรรณเป็นการปิดฉากการใช้กรรมของพี่เล็กเมื่ออายุแค่32 ปีเท่านั้น คุณสุวัฒน์บอกว่าเชื่อเรื่องกรรมกฎแห่งกรรมแรงบุญแรงกรรมที่เราเลือกทำเลือกสะสมเอง เพราะว่าคุณสุวัฒน์นี่ไม่ชอบทำกรรมแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำบุญมากนัก แต่แกก็เชื่อแน่นอนว่า พวกที่ไม่ได้คิดทำมาหากินแบบสุจริตคิดจะเอาไม้ฟาดหัวผู้หญิงชิงโทรศัพท์มือถือตามที่เปลี่ยวตามสะพานลอยป้ายรถเมล์ เมื่อกรรมตามมาทันมันก็ต้องหัวแตกตายด้วยอุบัติเหตุหรือว่าโดนทำร้ายในรูปแบบเดียวกัน แต่ที่แน่ๆถ้ามันรอดได้บั้นปลายก็ไม่พ้นเป็นอัมพาตทุกรายคุณสุวัฒน์เขาบอกอย่างนั้นครับเหตุการณ์นี้ผ่านมาเมื่อเดือนตุลาคมปี 2550 นี่เองครับ เป็นประสบการณ์ใกล้ตัวที่น่ากลัวเหลือเกิน